โอ้โอ้โอ้ปลาจีนตัวใหญ่จักโลนี้
จักแล้ว
เพิ่นติดมองในหันเนาะ โอ้ ปลาน่ะนะปลาอย่างหอฮะ ปลาอย่างก็คือตัวใหญ่ๆฮะ เดี๋ยว
ปลาบึกอ่ะ
เออปลาบึก บติดให้เฮานี่จักโลได้นี่ ห้าหก โอ้
โอ้ห้าหกจะได้เป็น10พุ่น
10บ่ ช่างยัง
แล้วสั่งมาสั่งยกเลยอันนั้น
โอ้โห โอ้โหยกเป็นโตนู่นหาจับหัวจับหางแล้วแบบ
เออมาครับ เอานะ
นั่นนั่นนั่น จับหัวแล้วจับหางแบบทางขวางอะนะตายุ้ย
เออ เออนะ
เออ อันแหละปลาใหญ่สับตายุ้ยเลยหั่นน่ะ เอามันสิพาเจ้าตกสะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาทางคีบมัน
เออนี่
เอาขึ้นมาโอ้โหตัวใหญ่มากเลย โอ้โห
ประมาณ10 โลแหละ
นี่ปลาเราเองในสระเราเองฝีมือตายุ้ยโอเค ไข่ไหมน่ะ
ไข่
ไข่บ่
ไข่
โอ้โหมีไข่นำ ตายุ้ยยกไม่ไหวเลยสับตายุ้ยเลยเออระวัง <laughs> มัดไว้ละบ่
มัดแล้ว
เอายกขึ้นบ่ยกขึ้นบ่ ยกไม่ขึ้นเลย ปลาอยากสำคนละฮันนั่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 น โอ้ เต็มคุ ใส่คุเต็มคุเลย
เอานี่
เออบ่แพ้มัน น่านบ่แพ้มันใส่คุเลยเต็มคุเลย เอาตกสะตกสะ โอ้เต็มคุเลย เต็มคุเลยครับ